ตัวแรกเลยนะครับเนี่ยเราต้องดึงออกมาเลยนะครับ บางครั้งมันเลขเขาวนตัวเดิมๆอย่างนี้นะครับ พอเลขในทรงเหลี่ยมกลมๆแล้วแต่มันจะเหวี่ยงนะครับ เราดึงออกมาแล้วนะครับ1ตัว03แล้วก็ตัวที่2 52เลยนะครับ52เจอแล้วนะครับเราก็ต้องดึงออกมานะครับ นะครับ52นะครับ แล้วก็6 3นะครับ7 4นะครับไม่เจอนะครับเราก็ผ่านไปเรื่อยๆ8 5นะครับเนี่ยเราต้องดึงออกมาแล้วนะครับเนี่ยเจอแล้วนะครับ5วิ่งใช่ไหมครับเนี่ย5แล้วเหลืออีกตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับ8 5ตรงๆนี้นะครับ8 5นะครับแล้วก็ ตัวนึงก็9 6แล้วก็0 7ครบแล้วนะครับ1 8 2 9สูตรนี้